การย้ายไปเล่นในลีกซาอุ น่าละอายจริงหรือ หลังจากที่คริสเตียโนโรนัลโดย้ายไปเล่นกับอัลนาเซอร์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองทับยี่สิบสาม จากนั้นเป็นต้นมา นักเตะจากยุโรปก็พาเหรดกันไปเล่นในลีกซาอุจนแทบนับไม่ไหว ไล่ตั้งแต่เนย์มาร์ คาริมเบนเซม่า หรือแม้กระทั่งซาดิโอมาเน่ แต่ประเด็นที่จะพูดถึงในวันนี้ คือการย้ายทีมของกาบี้เบกา หนึ่งในมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่กำลังทำผลงานได้อย่างร้อนแรง เขาเป็นที่หมายตาของทีมใหญ่จากยุโรป ทว่าในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เขากลับเลือกย้ายไปเล่นให้กับทีมในลีกซาอุ การย้ายทีมครั้งนี้ โทนี่โครส ดาวเตะเรอัลมาดริดไม่เห็นด้วย โดยเข้าไปคอมเมนต์ในข่าวการย้ายทีมว่าน่าละอาย ขณะที่แดนนี่คาบาคาวกลับเห็นต่าง เพราะเขามองว่าการที่เบกายอมรับข้อเสนอเป็นเงินมหาศาล ถือเป็นเรื่องที่พอเข้าใจได้ เพราะคนเราเกิดในครอบครัวที่รวยจนแตกต่างกันไป แล้วเบกาเกิดในครอบครัวที่ยากจนเอามากๆ แล้วการย้ายไปรับเงินก้อนโต เพื่อที่จะทำให้ครอบครัวตัวเองสบายขึ้น มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร เอาละ การย้ายทีมครั้งนี้ไม่ว่าจะไปด้วยเหตุผลอะไร แต่ถ้ามันไม่ทำให้ใครเดือดร้อน และครอบครัวของเบกามีทุกอย่างเพียบพร้อมขึ้น ก็ถือว่าเขาประสบความสำเร็จในเส้นทางลูกหนังแล้ว แล้วประสบความสำเร็จในวัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีซะด้วย อย่างไรก็ตาม เส้นทางการค้าแข้งของเบกายังเหลืออีกยาวไกล การอยู่โกยเงินที่ซาอุสัก สองสาม ปี คงไม่ทำให้เขาเสียเวลาเท่าไหร่ เพราะลีกซาอุก็ซื้อนักเตะจากยุโรปเข้าไปเล่นอย่างมากมาย หลังโกยเงินหนำใจแล้ว จะกลับไปลุยยุโรปอีกครั้งก็ยังไม่สาย แต่ตอนนี้น้องมันคงจะอยากบอกว่า ขอผมเกยเงินก่อนนะพี่ ปล่อยให้ผมเดินทางสะดวกเถอะ